สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม อันจะนำไปสู่การสร้างสมดุล ระหว่างการทำงาน และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของบุคลากรในหน่วยงานให้ดียิ่งขึ้น ดำเนินการภายใต้หลักสี่ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย
ทำให้เราหาแฟ้มง่ายขึ้น แล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้น ต้องขอบคุณโครงการนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรามีความสุขในการทำงานค่ะ
ในการทำงานที่มีประสิทธิภาพนั้น คนทำงานเองต้องมีความพร้อมครับ นอกจากคนทำงานจะต้องมีความพร้อมแล้ว เพื่อนร่วมงานก็ต้องช่วยกันสนับสนุนให้มีการทำงานที่ดี มีบรรยากาศ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ที่จะเอื้ออำนวยให้การทำงานของเรานั้นมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมครับ นะครับเราก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกเรานั้นได้มีความรักสมัครสมานสามัคคีของบุคลากรในหน่วยงานครับ
ที่นั่นสบายดีอยู่บ่ ที่นี่สบายใจละเบ๋อ